สวัสดีจ้า วันนี้มีผ้าไหมยกดอกลายสวยๆ มาให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ เพิ่งตัดลงมาจากกี่ใหม่ๆเลยจ้า อันนี้ดูลายใกล้ๆนะคะ อันนี้จะออกโทนสีเหลืองดอกคูณ อันนี้สีม่วงสด อันนี้สีกรม ผืนนี้สีทรายทอง สวยไหมคะ เพิ่งตัดลงมาจากกี่ใหม่ๆเลย ท่านใดสนใจสามารถแชทมาสอบถามได้นะคะ สวยมาก ดูดอกใกล้ๆนะคะ นี่เลยจ้า เกาะเชิงดิ้นเงิน สวยงามมากเลยจ้า สีก็สวย เนื้อผ้าก็แน่น สามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณจ้า